Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการมือถือนะครับ โดย อี พี นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของมือถือจากค่าย OnePlus นั่นคือ OnePlus Ace 3 นะฮะ โดยมือถือรุ่นนี้ครับผมได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศจีน แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของมือถือรุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป OnePlus ได้ประกาศเปิดตัว OnePlus Ace 3 นะฮะ สมาร์ทโฟนเครื่องแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างเป็นทางการในประเทศจีน โดยเป็นรุ่นภาคต่อของ เอส ทู ที่เปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้ว มาพบกับการอัปเดตสเปคใหม่นะครับ และที่สำคัญนะครับผมได้หน่วยความจำมากถึงหนึ่งเทราไบต์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ขนาดแล้วก็น้ำหนักของตัวเครื่องก่อนนะฮะ สำหรับความหนาของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ แปดจุดแปด มิลลิเมตร น้ำหนักของตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ด กรัม วัสดุของตัวเครื่องนะฮะ ด้านหน้าเป็นกระจกนะครับ ซึ่งเป็นกระจกของ Corning Gorilla Glass Victus ทู สำหรับด้านหลังก็เป็นกระจกนะครับผมแต่ขอบของตัวเครื่องนะผมเป็นอลูมิเนียมเฟรมนะครับ โดยเป็นวัสดุแบบเดียวกับอากาศยานนะครับ ตัวเครื่องรองรับซิมแบบ Dual SIM นะผมแล้วก็รองรับเครือข่าย ห้าจี ดูต่อที่หน้าจอนะครับสำหรับหน้าจอของ OnePlus Ace 3 นะฮะใช้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว เป็นหน้าจอ ทรี ดี AMOLED Flexible Curved Screen นะฮะ สีสันของหน้าจอให้มากถึง หนึ่งพัน ล้านสี มาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ โดยอัตรา refresh rate นะครับผมจะเป็นแบบ Adaptive Refresh Rate นะครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ หน้าจอนะฮะยังรองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus Dolby Vision ความสว่างหน้าจอในโหมดอัตโนมัตินะผมจะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย nit ส่วนความสว่างสูงสุดนะผมจะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย nit ความละเอียดหน้าจอนะผมระดับ หนึ่งจุดห้าเค อัตราส่วนหน้าจอต่อตัวเครื่องนะผมจะอยู่ที่ สี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ความหนาแน่นของพิกเซลนะผมจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ พี พี ไอ นะครับ นอกจากนี้นะฮะหน้าจอยังรองรับ ดี ซี ไอ พี สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันสิบสี่ ครอบทับด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ สำหรับชิปเซ็ตนะผมเลือกใช้ชิปเซ็ตของ Qualcomm Snapdragon แปด Gen สอง บนกระบวนการผลิตระดับ สี่ นาโนเมตร ซี พี ยู Octa Core นะฮะ จี พี ยู จะเป็นของ Adreno เจ็ดสี่ศูนย์ ตัวเครื่องไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มได้นะครับ มาดูต่อกันที่ แรมและก็ ROM นะฮะสำหรับ แรมนะผมจะเป็นแบบ แอล พี ดี อาร์ ไฟว์ เอ็กซ์ โดยมีให้เลือกทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ สิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ สิบหก กิกะไบต์ ส่วน ROM นะฮะจะเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ นะครับ มีให้เลือก สาม ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ แล้วก็ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะสำหรับกล้องหลังของ OnePlus Ace 3 นะฮะ ติดตั้งกล้องหลังแบบ Triple Camera นะฮะ ในความละเอียดของเลนส์หลักนะผมจะอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับผม รองรับระบบ พี ดี เอฟ แล้วก็มี โอ เอส กันสั่นมาให้นะครับ ตัวเลนส์ที่สองนะผมจะเป็นเลนส์ Ultra Wide นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสอง ส่วนเลนส์ที่สามนะผมจะเป็นเลนส์ macro นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ นอกจากนี้นะผมการถ่ายวิดีโอของกล้องหลังเนี่ยยังมี อี เอส แล้วก็ โอ เอส กันสั่นมาให้ด้วยนะครับ สำหรับกล้องหน้านะผมให้ความละเอียดของกล้องหน้ามาอยู่ที่ สิบหก เมกะพิกเซล ค่า f จะอยู่ที่ สองจุดสี่ กล้องหน้านะผมสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะฮะ ส่วนลำโพงนะผมให้ลำโพงคู่นะฮะ ซึ่งเป็นลำโพงแบบ Super Linear Stereo Duo Speaker นะครับ นอกจากนี้นะผมตัวเครื่องยังมีไมโครโฟน สอง ตัวนะฮะ และลำโพงนะผมยังรองรับเสียงของ Dolby Atmos อีกด้วยนะครับ ตัวเครื่องไม่มีช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า มาให้นะฮะ สำหรับ Wi-Fi นะผมจะรองรับ Wi-Fi สองจุดสี่ Wi-Fi ห้า Wi-Fi หก แล้วก็ Wi-Fi เจ็ด นะครับ Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับผมจะเป็น ยู เอส บี Type C เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะ เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่หน้าจอนะครับ ส่วนแบตเตอรี่นะผมให้ความจุแบตเตอรี่มามากถึง ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์ โดยในสเปคนะครับบอกว่าชาร์จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมจะใช้เวลาเพียง ยี่สิบเจ็ด นาทีเท่านั้น สำหรับสีที่เปิดตัวนะครับผมมี สาม สีด้วยกันนะครับ ได้แก่ Black Blue แล้วก็ Rose Gold นะครับ โดยราคาเปิดตัวนะครับเมื่อตีเป็นเงินไทยนะครับ รุ่น แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ และรุ่นท็อปนะครับ แรม สิบหก รอม หนึ่ง เทราไบต์นะฮะ ราคาเมื่อตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าสิบ บาทนะครับ โดย OnePlus Ace สาม นะฮะ คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดโลกนะครับผมในชื่อ OnePlus สิบสอง อาร์ นะครับ ซึ่งจะเปิดตัวในช่วงปลายเดือนนี้ โดยจะเปิดตัวในงานเปิดตัวของ OnePlus สิบสอง นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ OnePlus Ace 3 นะครับ มือถือที่เพิ่งเปิดตัวไปล่าสุดของค่าย OnePlus ในประเทศจีนนะฮะ สำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย